วันนี้เราไปเที่ยวกาวบั่งกันนะคะ จังหวัดกาวบั่งเป็นจังหวัดอยู่ภาคเหนือของเวียดนามค่ะ กาวบั่งเป็นจังหวัดที่ติดกับชายแดนประเทศจีน ซึ่งที่นี่มีหลายสถานที่ท่องเที่ยวมากเลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ อากาศที่นี่ดี และทิวทัศน์ก็สวยงามมากค่ะ สำหรับการเดินทางเราจะนั่งรถบัสหรือรถทัวร์จากฮานอยไปที่เมืองของจังหวัดกาวบั่งก่อนค่ะ เป็นรถคันใหม่สวยสะอาดและสบายมากเลยค่ะ นั่งรถไป ห้า ชั่วโมงถึงกาวบั่งเราก็ไปรับห้องที่เราเช่าไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ตอนนี้ประมาณหกโมงเช้า อากาศดีมากเลยนะคะ วันที่หนึ่งเราจะไปน้ำตกบานซก ถึงแล้วค่ะ อยู่ไกลๆจะเป็นน้ำตกนะคะ แต่เสียดายค่ะ เพราะเราไปในวันที่มันไม่มีฝนนะคะ ช่วงนี้แดดแรงตลอดเลย เลยไม่มีน้ำ น้ำมันไม่เยอะ ก็เลยจะไม่ค่อยสวยมาก เท่าที่ช่วงที่มีน้ำเยอะ เขาบอกว่าควรไปน้ำตกอะค่ะ ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม เพราะเป็นช่วงที่น้ำตกบานซกจะมีน้ำเต็มตลิ่งค่ะน้ำตกบันซกอยู่ติดกับจีน ในนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวคนเวียดนามและก็คนจีนด้วยค่ะ ที่เขาลงเรือไปอยู่ไปใกล้ๆกับตรงสายน้ำค่ะ ตอนเย็นกลับมาจากที่เที่ยวเราก็จะไปกินของอร่อยๆในเมืองกาวบั่ง ซึ่งที่นี่มีร้านอาหารอร่อยหลายแห่งก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยค่ะ สบาย ทางนี้ก็จะเป็นอาหารที่เราได้ทานเมื่ออยู่กาวบั่งค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพื้นเมือง ในวันที่สองเราก็จะไปแหล่งท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เราก็ไปดูกันว่าเป็นที่ไหนกันนะคะ แล้วก็สวยไหม ที่นี่เป็นปักป๋อซึ่งมีความหมายว่าปากแม่น้ำ อยู่ในจังหวัดกาวบั่งห่างจากเมืองกาวบั่งไปทางทิศเหนือประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตร ปักป๋อคือเขตโบราณสถานทางประวัติศาสตร์ การประวัติที่มีชื่อเสียง ซึ่งประธานโฮจิมินห์ เอ่อเคยเลือกถ้ำก๊กป๋อเป็นที่พักอาศัยหลังจากกลับมาจากการเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อแสวงหาหนทางกู้ชาติ เป็นเวลา สามสิบ กว่าปี หลังจากกลับมาที่เวียดนามท่านเลยเลือกที่นี่เป็นที่อยู่อาศัย เอ่อเพื่อชี้นำการประวัติของเวียดนามค่ะ ท่านจะอยู่ในถ้ำนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าอันนี้ค่ะเป็นเตียงที่ท่านเคยนอนนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ทำอาหารที่นี่ค่ะ ส่วนที่นี่ก็จะเป็นที่ท่านเลือกนั่งตกปลาค่ะ หลังจากเวลาที่ทำงานเครียดๆ น้ำใสมากๆนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าแดดจะแรงนะคะ แต่ถ้าเข้ามาในนี้แล้วมันเอ่อเย็นสบายเลยค่ะ
น้ำใสมากเลย